ซ้าย
อ่อนซ้ำรักไปหน่อย
ขวา
แดงแดงก็เลยยิ้มเอง
ทำไมพี่เลี้ยงต้องกระโดดวะพี่
ไม่รู้ว่า
งงไหมอ้าวเอาดูหน่อยซ้าย
เหนื่อยไหม
ขวา ซ้าย ขวา ฉี่เสร็จยังครับพี่ฉี่เสร็จยังครับ
หนามมวยครับ
เอาเลยครับ ผมเห็นมีการสับฉี่ด้วย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคร บ วันนี้นะครับเห็นผมก็รู้แล้วว่าผมมา ตัวหมอยครับ
ต่อยมวย
อ๋อครับผม
แหมตัวบ่อย
โอ้
แหม
แย่จริงๆเลย
ครับผม
คุณพระมากๆ
แต่ผมสงสัยนี่มันเวทีมวยอะไรเนี่ยมันยืนได้คนเดียวเลย
ผมขออนุญาตถอดนวมก่อนนะ
เหรอครับ
เดี๋ยวหลายๆท่านจะเรียกว่าผมเป็นโดเรมอน
มาผมช่วย
ควักกันเลย
ต่อยให้เหรอ
ครับผมครับ
วันนี้
กระโดดข้ามมาเลย
กระโดดข้ามมาเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหยาวเดี๋ยวของเขาพัง
อ๋อมาผมเดินข้ามนะครับผม
เข้ามา
เป็นอีกหนึ่งรายการเกย์นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เลยครับ AI อยู่ใกล้กันนึกว่าเป็นเกย์หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคืออะไรอยากรู้
คุณผู้ชมเห็นอันนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะธุรกิจนี้ต้องเกี่ยวกับมวยแน่
ครับผม
ขายน้ำมันมวยหรือเปล่า ไม่ใช่
ครับผม
วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะครับเป็นน้อง
ครับผม
Innovative Design สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อบิ๊กณัฐภูมิจันเสนีวงศ์ครับ
ณัฐภูมิจันทร์เสนีวงศ์ครับชื่อน้องบิ๊กบิ๊กจริงป่ะครับ
ไม่จริงครับ
เอาไม่จริงครับมีตอบด้วย
ครับ
บิ๊กนี่น้องบิ๊กทำธุรกิจอะไรเหรอครับเนี่ยทำไมมีมวยมีอะไรด้วยเนี่ยฮะ
อ๋อจะ
ทำอะไร
ทำมวยไทยเรียลลิตี้ครับยักษ์
มวยไทยเรียลิตี้
เป็นรายการทีวี
ใช่ครับ
รายการทีวีอะไรเรียลิตี้
มันชื่ออะไรเนี่ยรายการชื่ออะไร
ชื่อยักษ์มวยไทยครับ
รายการชื่ออะไร ยักษ์
มวยไทย
มวยไทยชูมวยไทยทะลุลำลุงให้ลุงเรื่องสม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วทำไมต้องยักษ์อะไรมายังไงฮะ
มวยไทยคืออะไรครับผม
ยักษ์สื่อถึงความเป็นไทยครับว่าเหมือนเราพูดคำว่ายักษ์
ครับผม
ก็มันสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นของไทยเมืองไทย
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ไหล
ยักษ์ไหล
ครับผม
ฮะ
ครับ
แล้ว
แล้วทำไมถึงต้องเป็นมวยไทยอะไรนะมวยไทยเรียลิตี้
อ๋อก็คือแบบอยากเพิ่มรูปแบบหลากหลายของการแข่งขันมวยไทยอ่ะ
อ่าฮะ
ให้แบบเพิ่มมากขึ้นมากกว่าการแข่งขันแบบแมตช์ต่อแมตช์อะครับ
อ๋อคือปัจจุบันมวยไทยเนี่ยก็คือชกกันมาถึงก็ชกเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ไม่มีที่มาที่ไป
ใช่ครับ
คนดูแบบเฮ้ยโกรธแค้นกันมายังไงเนี่ยทำไมถึงมาถึงก็ชกเลยใช่ไหม
เขาเรียกว่า background
ครับ
อ๋อ
บางทีน้องบิ๊กกำลังจะนำเสนอ background ก่อนที่จะมาถึงเวที นี่ตรงนี้แหละน่าสนใจ
ยังไงฮะแล้วมันจะเป็นเรียลลิตี้ได้อย่างไร
ครับผม
เรียลิตี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
มวยไทยเราจะเริ่มหา ผู้เข้าแข่งขันจากต่างจังหวัด คือหาช้างเผือกเพื่อจะมา แข่งขันรายการเราครับ
มุมแดงปุณน้อยสอบุรีรัมย์
ครับผม อ่า
มุมน้ำเงิน
ครับผม
ตองน้อย จริงๆมาจากต่างจังหวัด
ทำไมต้องตั้งชื่อให้เห็นภาพอย่างกันด้วย
มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาชกกัน
ใช่ครับ ไอสาเหตุที่
เพื่อจะชิงแชมป์
ใช่ครับ
ชิงถ้วยว่างั้น
ครับผม จริงด้วย
แล้ว
แล้ว
คือแบบคือสาเหตุที่เราไปเลือกต่างจังหวัดอ่ะก็คือแบบว่าคือแบบมวยไทยปัจจุบันที่ต่อยลุมพินีอะไรแบบนี้ครับ
ครับผม
ครับ
มันจะมีเรื่องแบบการพนันอะไรมาเกี่ยวข้องอะครับแล้วแบบคนที่จะได้ไปต่อยอ่ะ
ครับผม
คือต้องมีเงินเดิมพันหรืออะไรแบบนี้ที่สูงๆอะครับ
อ๋อคือเรียกว่าเป็นธุรกิจมวย
อ๋ออันนี้ถูกกฎหมายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือระวังเงินเดิมพันก่อนถึงจะได้ไปต่อยแล้วทีนี้ของน้องบิ๊ก
ครับผม
คือผมจะทำแบบว่าเหมือนเป็นเวทีที่เปิดโอกาสสำหรับคนที่ไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาตรงนี้อะครับ
เปิดกว้างสำหรับคนที่ไม่มีเงินทุน
ครับผม
ก็คือมาต่อยก่อนแล้วค่อยวางเงินพนันทีหลัง
ใช่ครับ อ๋อไม่รายการเราไม่มีการพนันครับ
ไม่มี
เอา
แหม
แล้วยังไงแล้วมาต่อยแล้วยังไงมาถึงก็สมมติว่าผมมาถึงผมอยากเป็นนัก
ต่อย
มาจากโรงเรียนเลย
ชกหน้าใหม่
ครับ
เนี่ยมาจากโรงเรียนประถมเลย
มาปุ๊บก็มาสมัครที่รายการเราแล้วทีเนี้ยก็จะทำการคัดเลือกครับ
ครับ
อ๋อ
คือเราจะเอา
จากฝีมือ
จากฝีมือครับ
การร้องเพลง
ไม่ใช่หน้าตานะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาจากฝีมือฝีมือดี
ไม่ใช่ การร้องเพลงต้องร้องเพลงด้วย
ครับ
เราต้องร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่ต้อง
อ้าว
นักมวยมันแข่งร้องเพลงทำไมล่ะ
อ๋อ ฝีมือก็คือต่อยคัดกันก่อน
ครับผม
ใช่ครับ
ครับแล้วไงต่อฮะ
เราจะเอาตัวแทนภาคละ4 คนครับ
ภาคละ 4 คน
ครั้งละ 4 คน
ครับ
ครับผม
เพื่อเข้ามารายการยักษ์เรียลิตี้ครับ
ยักษ์เรตี้ ก็มีกี่ภาคฮะ
ทั้งหมด4 ภาคครับ
4 ภาคแล้วจบเลยเหรอ
สี่
พอได้ตัวแทนทั้งหมด16 คนแล้วจะเข้ามารายการเรียลิตี้เลยครับ
อ๋อเขาเอาเข้ามาเข้าแค่ค่ายเข้าแคมป์เลย
อ๋อนี่ไง
ใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายตลอด
ซีซั่นที่หนึ่ง สมมติซีซั่นที่หนึ่ง 16 คนจากทั่วประเทศ
ปึ๊บ 16 คน
ครับผม
เข้ามา
แล้วยังไง
แล้วไงต่อครับผม
แล้วพอแบบเข้ามาเราก็จะมีการแข่งขันแต่ละรอบอะครับ
ฮะ
แต่รายการแข่งขันคือถ้าเป็นแข่งขันแบบแมตช์ต่อแมตช์ทั่วไปอะมันก็ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
เราก็จะมีนี่ครับช่วง Daily Highlight
Daily Highlight ยังไงฮะ
Daily Highlight ก็คือเราจะให้รู้แบบพื้นฐานชีวิตของนักมวยอะเริ่มแรกอะครับ
พื้นฐานใช่ไหม
อ๋อ
คือคนเราไม่ได้แบบมาจาก
ครับ
ความสบายอะไรแบบนี้หรือว่า
ฮะฮะ
โอ
กว่าจะได้เป็นแชมเปี้ยนนะครับ
้ นี่เป็นเจ้า
อ๋อก็คือการฝึกงี้เหรอ
เนี่ยเป็นลูกเจ้าลูกเจ้ามาแล้วมาแต่แล้ว
ใช่ครับ
มาต่อยมวย
ก็แพ้
ครับ
หวย
อ๋อ
คือเจ้ามือ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะมาก็จะได้เห็น background เขา
แล้วก็ได้เห็น Daily Highlight
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือการฝึกซ้อมการอะไรการ train จากเทรนเนอร์
ครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไงอีกฮะ
คือเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่บ้านเลยนะครับเหมือนผู้คัดเลือกเราก็ไปถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะครับ
ครับ ตั้งแต่หลับยันตื่นน่ะใช่ไหมตื่นยันหลับ
ครับ
เออใช่ถูก
ดูอย่างนั้นทั้งวัน
ครับผม
ทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมแล้วไงอีก
ใน daily อะไรก็คือแบบมีเครื่อง ห้องฟิตเนสอะไรแบบนี้ครับสำหรับยิมสำหรับซ้อมของนักมวยเลยครับแล้วก็จะมีเทรนเนอร์
อ่าฮะ
ครับผม
แต่พิเศษของเราก็คือจะมีคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มด้วยครับ
นั่นไง
ใช่ครับ
แม้มวย speak อังกฤษได้
ก็เรียกว่าเป็นการยกระดับ
ใช่ครับ
นี่
พวกอะไรฮะ อะไร S S S
อ๋อเป็นพยัญชนะพยัญชนะไป A
A
B C
C
C A T cat อย่างเงี้ยเหรอ
S
อ๋อก็จะได้เรียนรู้เรื่องภาษากันไป
คือจะเป็นศัพท์
ทำไมเพื่อเปิด
แปลก
AEC เหรอหรือว่า
อ๋อไม่ใช่ครับจะเป็นศัพท์แบบเวทีระดับโลกอะคือมวยไทยตอนนี้มัน
อ๋อ stop stop
go inter แล้วอะครับ
อ๋อก็ต้องรู้
stop ยังต่อย stop อะไรวะ
ครับ
จะได้รู้ว่าอันไหนต้องควรจะหยุด
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าจะยกระดับไปแข่งขันระดับโลกงี้
ป๊อก อ้าวใช่ไหม ระดับโลกแบบเวลาจะชกป๊อก โยโย่เซ็ง
ไอ้ภาษาอย่างนี้เขารู้ภาษามือเขาดูออกแล้ว
แล้วไงอีกฮะพออย่างนั้นแล้วมีเขาเรียนภาษาอังกฤษ
ไงต่อ
Daily Highlight
ครับผม
ใช่ครับ
ชกกัน
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์
แต่ Daily Highlight เราจะฉายจันทร์ถึงศุกร์ครับ วันละ15 นาทีครับช่วง4 ทุ่มถึง4
ครับ แล้ววันอาทิตย์เราจะเงียบไปเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อจะไม่มีการฉายอะไรเลย
วันอาทิตย์จะไม่มีครับเป็นหยุดหนึ่งวัน
อ๋อให้พักก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้ววันเสาร์ชกกันเลย
ใช่ครับ ครับผม
แล้วยังไงให้ผู้ชมโหวตเข้ามา
รายการเราอะครับ
ครับ
ครับผม
จะไม่มีการโหวตจากท่านผู้ชมครับ
ครับผม
แล้วผมจะมีส่วนร่วมกับรายการยังไงฮะเนี่ย
คือผู้ชมสามารถแบบติดตามคอนเทนต์ของเนื้อหาที่รายการมากกว่าครับเราไม่ได้เป็นการขายอะไรพวกนี้ครับ
ชกที่ไหนฮะสนามมวยหรือว่า
ครับเราจะเหมือนจะสร้างเป็นสตูดิโอของตัวเองครับเป็นเหมือนอัดรายการนะ
อ๋อแล้วขายบัตรไหมเกิดพวกผู้ชมอยากเข้าไปดูไปเชียร์นักชกขวัญใจอย่างเงี้ยขายไหม
อ๋อบัตรไม่ขายมากกว่าครับคือเหมือน
นี่น้องทำการกุศลหรือว่าไงฮะ
คือเราจะเป็นรายการเรียลิตี้เราจะทำรายการส่งช่องอะครับ
อ๋อช่องจ้าง
ใช่ครับขายช่อง
แล้วช่องจะได้จากเราช่องจะได้อะไรฮะ
ช่องก็จะได้คือการขายโฆษณาในตัวรายการแล้วก็
เออ
การขายโฆษณาบนพื้นเวทีครับ boxing ring อะครับตามขอบสนามอะไรพวกนี้ครับผม
อ๋อ
ก็จริงๆก็แปลงมาจาก ถ่ายทอดสดมวยปกตินี่แหละใช่ไหมแต่ใส่เนื้อหาใส่คอนเทนต์เข้าไป
ครับผม อ่า
ใช่ครับ
ใส่ความมีชีวิตเข้าไป
ครับผม
ในการถ่ายทอดมวย
อ่า
คือแทนที่จะเห็นว่าเฮ้ยมาต่อยกันหน้าแหกอย่างเดียวเนี่ย
อ่าฮะ
น้องบิ๊กคิดว่าเฮ้ยถ้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตเขาเลยเนี่ยมันน่าติดตามได้รู้ว่าทุกอย่างนี่มันไม่
ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายใช่มันต้องมีที่มานะ
ได้ง่าย เออ ใช่ไหมใช่ไหม ก็เลยคิดว่าจะทำรายการนี้ขายช่องเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วน้องบิ๊กคิดว่าประโยชน์ที่จะได้จากรายการนี้คืออะไรครับ
ครับผม
ประโยชน์จากนักมวยใช่ไหมครับ
ทั้งคนดูด้วย
ทั้งคนดูด้วยประโยชน์ที่เราทำอันนี้ขึ้นมาแล้วจะได้เนี่ย
คือถ้าตัวนักมวยเองอ่ะ
ครับ
คือเวทีเราอ่ะแตกต่างจาก พวกทั่วไปก็คือเราเป็นเวทีเตรียมความพร้อมสำหรับมวยไทยสู่เวทีระดับโลกครับ
ครับผม
อ๋อก็คือนักมวยที่มาต่อยเนี่ยอาจจะไม่เก่งในการต่อยมวยหรอก
ครับผม
แต่เก่งภาษาอังกฤษ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อ้าวก็สอนภาษาอังกฤษนะ
เขาเรียกว่าเป็นบันไดขั้นแรกที่จะให้ก้าวสู่เวทีนักมวยอาชีพระดับโลกด้วย
อ๋อ มีช่วงอายุไหมฮะช่วงอายุ
ช่วงอายุตั้งแต่ 16 ถึง 20 ปีอะครับ
10อ๋อก็คือเอาวัยรุ่นเลย
ใช่ครับ
เยาวชน
เอาเยาวชนมาเลยใช่ไหม
เออจริงนะ
ครับผม
เออเออเออ
ผมว่า คนกลุ่มนี้น่าสนใจครับเพราะว่าผมว่ายังขาดโอกาสอีกมากให้กับคนเด็กๆกลุ่มนี้
อืมอืม แล้วมีช่องติดต่อเราไหมยังฮะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ยังครับผม
แล้วเห็นมีมาหนึ่งช่องนี่ฮะ
ช่องอะไรครับผม
ช่องนนทรี
ไม่ใช่ ช่องดนตรีไม่ได้ถ่ายรายการ
เอาผมเห็นติดต่อเอาไม่ใช่เหรอ
โอ้ตายช่องกันด้วยนะ
อ๋อแล้วความคาดหวังของน้องบิ๊กกับ business เนี้ย
ครับผม
น้องบิ๊กคาดหวังว่ามันจะยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างฮะ
เป็น Talk of the Town เลยไหมคนต้องมาติดตามดูเลยไหม
หรือ
คือคาดหวังว่าคืออยากให้แบบสิ่งแรกก็คืออยากให้คนมาติดตามรายการเราอะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่สองก็คืออยากให้แบบเหมือนวัยรุ่นตอนเนี้ยเขาไม่ค่อยเล่นกีฬามวยไทยเนื่องจาก แบบคือขาดความสนใจอะไรแบบนี้น้อยไปครับก็
ครับ
ครับผม
หวังว่าจะมีคนเข้ามาเล่นกีฬามวยไทยมากขึ้นนะครับ
อ๋อมี magnet อะไรไหมฮะมีพรีเซนเตอร์หรือมี
อ๋อก็เรียกว่าเป็น
magnet อะไรที่เป็นตัวดึงให้คนมาไหมมีไหมมีไหมอะไรพวกนี้
ดึง พวกซุปเปอร์สตาร์บัวขาวงี้
อ่า
มีครับ
อ๋อมีอ๋อ โอเค
มีในส่วนไหนครับเนาะ
มีในส่วนการตัดสินครับเราจะไม่ตัดสินแบบปกตินะครับรายการเนี้ย
ครับผม
ยังไงฮะกรรมการต้องเล่นเวทไปด้วย
ไม่ ใช่ แต่เดิมคือแต่เราตัดสินไงคือเหมือนกับให้แต้มอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วรายการนี้ตัดสินไงครับ
รายการนี้ใช่ไหมครับเราจะมี commentator 3คนก็คือ1น้องตุ้ม2บัวขาวครับแล้วก็3สามารถพยัคฆ์อรุณคือบุคลิกของที่เราเลือกมา
อ่า เอาเป็น commentator มาคือจะไม่ได้แบบว่าชนะแพ้จากการน็อกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
จากการต่อยเยอะ
คือ
ฟิกเกอร์คนนี้ตุ้มคิดว่า
อ๋อได้เชิงสรีระคือว่าสรีระเป็นไงบ้าง
ฟิกเกอร์ดี อ่า ตอมมากนะแม่อันนี้ใจไหมสามารถ
นี่สามารถ ดูออก
<laughs> อันว่าอ่อนซ้อมไปหน่อย
อ่อนสอบครับผมแล้วมันจะยังไงครับผมอธิบายนิดนึง
นะ
คือเหมือนการแข่งขันใช่ไหมครับถ้าไม่น็อก ก็คือ commentator จะเป็นคนเลือกว่าใครได้ไปต่อครับจากการโหวตของ
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกว่าดูทรงแล้ว
การ ดูทรง
คนนี้ได้
โอเค
น่าสนใจ
ก็จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับน่าจะต่อยอดได้แล้วก็ช่องนนทรีน่าจะรับไปชกโชว์ร้านหัวปลา
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะครับที่น้องเขาเป็นคน create โครงการเหมือนกันทำเรียลิตี้เหมือนกันแต่นำเอาศิลปวัฒนธรรมของบ้านเรา
ครับผม ใช่
เข้ามาใช้เข้ามาผนวกแล้วให้เห็นถึงความยากลำบากถึงการที่กว่าจะได้ขึ้นมาเป็นนักมวยดาวรุ่งหรือกว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะต้องทำยังไง
ครับผม ไม่ง่ายไม่ง่าย
ชีวิตไม่ได้ง่ายเลยครับต้องขอบคุณน้องบิ๊กนะครับที่มา
ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
ให้ความรู้แล้วนะครับแล้วก็คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตาม
คนต่อไป
กับคนต่อไปว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีก
เย้ เวลาหวัดดีต้องหวัดดีอย่างเงี้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เหมือนแปะสยามมวย
ยากว่ะ